อยากให้ลูกน้อยอารมณ์ดีจะต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็อยากให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กที่มีอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสนะคะ วันนี้นะคะพี่กัลก็จะมาบอกถึง 7 วิธีการที่ทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กอารมณ์ดี ก่อนรับฟังก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ทารกแรกเกิดนั้นเปรียบเหมือนผ้าขาว การอยากได้ลูกน้อยที่มีลักษณะอารมณ์แบบไหน อารมณ์แจ่มใส อารมณ์ขี้โมโห อารมณ์หงุดหงิด ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้พี่กัลนะคะมาพร้อมกับ 7 วิธีการนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ควรปฏิบัติกับลูกน้อย เพื่อทำให้ลูกน้อยเป็นเด็กที่อารมณ์ดีเลี้ยงง่ายค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ วิธีการแรกนะคะ ให้ลูกนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ อย่าปล่อยให้ลูกง่วงนอนเกินไป โดยการฝึกให้น้องนอนเป็นเวลา อย่านอนดึกเกินไป จัดบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะสมกับการนอน ไม่มีแสงและเสียงรบกวน ดูแลให้ลูกน้อยนอนยาวได้ตามวัยของลูกน้อยค่ะ วิธีการที่2ค่ะ ดูแลให้ได้รับอาหารที่ดี มีประโยชน์ ไม่ทำให้น้องมีปัญหาเรื่องท้องอืด ท้องเฟ้อ ปวดท้อง ถ่ายท้อง เช่นนะคะ ในทารกแรกเกิดถึง 6 เดือน ควรให้น้องกินนมแม่ค่ะ ซึ่งเป็นนมที่ย่อยง่าย น้องก็จะขับถ่ายดี ไม่มีการปัญหาเรื่องของท้องผูกค่ะ และเมื่อน้องอายุ 6 เดือนขึ้นไปก็ต้องดูแลให้น้องได้อาหารที่มีประโยชน์ และไม่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องท้องผูก หรือท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ วิธีการที่3ค่ะ อย่าปล่อยให้ลูกหิวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้จักสัญญาณหิวของลูกนะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับการดูสัญญาณหิวของลูกน้อยค่ะ ถ้าลูกเริ่มส่งสัญญาณหิวเริ่มแรกนะคะ ก็รีบตอบสนองลูกโดยการให้อาหารลูกนะคะ อย่าปล่อยให้ถึงสัญญาณหิวระดับสุดท้ายซึ่งทำให้น้องร้องไห้หงุดหงิดงองแงค่ะ ก็จะทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ ติดนิสัยหงุดหงิดได้ วิธีการที่4ค่ะ เปิดเพลงให้ลูกฟังบ่อยๆนะคะ จริงๆแล้วแนะนำให้เปิดเพลงตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์ค่ะ เมื่อลูกน้อยออกมานะคะ เราก็เปิดเพลงที่มีดนตรีสบายๆนะคะ ฟังให้ลูกฟังค่ะ เพราะการเปิดเพลงจะช่วยส่งเสริมทักษะการฟังของลูก และเมื่อลูกพูดได้หรือออกเสียงได้นะคะ ก็อาจจะเปิดเพลงแล้วก็ร้องตามไปด้วยกันระหว่างคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยนะคะ วิธีการที่5ค่ะ อย่าเล่นหรือว่าแหย่ให้ลูกน้อยโมโหค่ะพี่กัลสังเกตว่าบางครั้งนะคะ ผู้ใหญ่ชอบเล่นนะคะ ให้เด็กร้องไห้ค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่รู้สึกมีความสุขนะคะ อันนี้เคยเจอนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการเล่นแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเด็กไม่สามารถแยกแยะได้ว่านี่เป็นการแหย่เล่นนะคะ ผู้ใหญ่แหย่ให้เด็กหงุดหงิดร้องไห้แต่ละผู้ใหญ่มีความสุข แต่เด็กไม่รู้ค่ะว่านี่คือการแหย่เล่นของผู้ใหญ่นะคะ ก็จะส่งผลให้น้องมีอารมณ์ที่หงุดหงิดได้ วิธีการที่ 6 ค่ะ เป็นแบบอย่างอารมณ์ดีให้กับลูกค่ะ เด็กนะคะเขาจะเลียนแบบพฤติกรรมนะคะ กับคนที่เขาอยู่ใกล้ชิด ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะคะ จะต้องพยายามอย่าทำอารมณ์หงุดหงิดหรือว่า น้ำเสียงที่โมโหนะคะ ให้เด็กได้ยินค่ะ เพราะว่าเด็กเขาจะรับรู้แล้วก็เลียนแบบได้นะคะ ดังนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องไม่ทำอารมณ์หงุดหงิดเกรี้ยวกราดต่อหน้าลูก และควรฝึกนะคะ ให้ตัวเองอารมณ์ดีนะคะ เพื่อให้ลูกเห็นเป็นแบบอย่างค่ะ วิธีการที่ 7 ค่ะสำคัญมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรเล่นกับลูกบ่อยๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นจ๊ะเอ การเล่นตบแปะ เล่นไล่จับนะคะ หรือว่าการเล่นซ่อนของนะคะ เพราะว่าการเล่นนะคะก็จะทำให้ลูกได้รับความรักความอบอุ่นอย่างเต็มที่ เด็กก็จะอารมณ์ดีแจ่มใสค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะกับ 7 วิธีการที่ทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่อารมณ์ดีค่ะ ไปทำกันดูนะคะ ชอบคลิปนี้ของพี่กัลฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ